สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ที่น่ารักของครูทุกคนนะครับ ก็ เมื่อตอนวันศุกร์เนาะตอนคาบครูครูได้บอกไว้แล้วว่า ตอนครูสอนนะครับครูมีภารกิจด่วนด่วนด่วนจริงๆนะครับที่ต้อง ไม่ได้เข้าสอนเนาะไม่ได้เข้าสอนครูก็บอกว่าเดี๋ยวครูจะอัดคลิปสอนให้ทีหลัง วันนี้ก็มาตามนัดแล้วนะครับ ถึงแม้จะ ลืมไปช่วงหนึ่งนะครับครูสารภาพเลยครูลืมอัดคลิปให้พวกเธอนะครับ เพิ่งมานึกได้ตอนตากผ้าเสร็จตะกี้ ทำไมถึงนึกได้เหรอตอนครูตากผ้านะครับครู สะบัดเสื้ออยู่นะครับ แล้วก็ น้ำมันกระเด็นใส่ผนังนะครับ โดนใส่ผนังอยู่ 4 จุดนะครับ ครูเห็นเลข4เลข4ลืมอัดคลิปให้ป .4 เงี้ยนะครับครูเลยนึกได้ก็เลยมา คลิปให้พวกเธอ เนาะ เธอว่าแปลกๆไหมแปลกเนาะที่มาของการอัดคลิปครูแปลกๆมาก อ่ะอย่างที่ครูบอกนะครับ เหมือนเดิมเนาะจริงๆแล้ว ก่อนครูจะออกมานะครับ ก่อนครูจะออกห้อง meeting เนาะครูก็สั่งไว้ละ ว่าให้ทำ2หน้านะครับทำแบบฝึกหัดต่อ2หน้า แต่ว่า ครูยังไม่ได้สอนไงนะวันนี้ครูจะสอนเนาะ นะครับมาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยเนาะเป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการบวกลบ เนาะที่เราเรียนที่ผ่านๆมานะมันเป็นตัวเลขใช่ไหมเขาจะบอกเลยว่าเอาเลขอะไรมาบวกอะไร เอาเลขอะไรมาลบอะไร แต่นี่ครับ นี่อันเนี้ยเขาเรียกว่าโจทย์ปัญหานะครับที่ในลักษณะเป็นตัวหนังสือแบบเนี้ย เนาะไม่ใช่ตัวเลขเลย มีตัวเลขกันแหละ แต่ว่าเธอต้องแกะออกมาว่า ไอตัวหนังสือเนี้ย จริงๆแล้วมันให้ทำอะไรกับตัวเลขพวกนี้กันแน่เนาะ อ่ะมาดูนะครับ เริ่มจากข้อที่1ก่อนเลย พิษณุต้องการซื้อรถยนต์ราคา1,500,000 บาท มีเงินอยู่แล้ว 768,000 บาท พิษณุต้องหาเงินมาเพิ่มอย่างน้อยที่สุดเท่าใดจึงจะซื้อรถยนต์ได้ อ่ะ วิธีทำนะครับ วิธีทำ ครูจะบอกเลยว่ามัน มีวิธีแบบคิดสั้นๆอยู่นะครับ พูดง่ายๆตอนแรกเนี่ย เธอจะต้องหาว่าโจทย์อ่ะ มันมีอะไรบ้าง นะครับ โดยหลักทั่วไปแล้วนะ โดยหลักทั่วไปแล้วโจทย์จะมีอยู่3อย่างนะครับ คือกำหนดให้มา2แล้วก็ถามอีก1เช่นเธอดูนะ อันนี้กำหนดอะไร ต้องการซื้อรถยนต์ราคาปึ๊บเท่านี้ อันนี้คือราคารถยนต์ นะครับ มีเงินอยู่แล้วเท่านี้ แล้วสุดท้ายเขาถามหาอะไร ต้องหาเงินเพิ่มเท่าใด ใช่ไหม อ่ะมาดูเขียนทีละอย่างเลย เริ่มจาก ราคารถยนต์ก่อนนะครับ ราคา รถยนต์นะครับ อ่ะ ครูแนะนำให้ขีดเป็นเส้นไว้ก่อน อย่าเพิ่งขีดเป็นเส้นก็ได้ อ่ะ เขียนไว้ก่อนที่โจทย์ให้มาเนาะแล้วก็มีเงิน แล้วก็อันสุดท้ายคือต้องหาเพิ่มแบบนี้ จริงๆแล้วนะ จริงๆแล้วบางคนเนาะแค่อ่านโจทย์เธอก็รู้แล้วเอาไปบวกเอาไปลบ แต่นี่ครูให้วิธีสำหรับแบบคนที่ดูไม่ออกเนาะว่าต้องโจทย์เนี้ยต้องเอาไปบวกหรือเอาไปลบเนาะก่อนอื่นนะครับก่อนอื่น เธอว่าในบรรดา 3 อันเนี่ย1 2 3เนี่ยเส้นอันไหนจะมีอันไหนจำนวนจะมากที่สุด ก็ต้องเป็นราคารถยนต์สิใช่ไหมเพราะเราจะซื้ออันนี้คือราคารถยนต์นะครับราคารถยนต์เท่าไหร่ครับ 1,500,000 เสร็จปุ๊บมีเงินมีเงินอยู่เท่าไหร่มีเงินเนี่ยต้องน้อยกว่าราคารถอยู่แล้วถูกไหมเพราะเรายังเก็บเงินไม่ครบเลยเนาะเรายังเก็บเงินไม่ครบแต่เราอยากซื้อมีเงินจะน้อยกว่าเพราะฉะนั้นเส้นก็ต้องสั้นกว่าแบบนี้กำหนดให้เส้นมันสั้นกว่านะเพราะว่ามันก็ต้องสั้นกว่าอยู่แล้วล่ะเพราะว่ามีเงินเรายังไม่พอจะไปซื้อรถเลยคราวนี้ต้องหาเพิ่มเธอดูต้องหาเพิ่มเนี่ยแสดงว่ามันต้องเป็นช่วงนี้ละถูกไหมนี่มันต้องเป็นช่วงนี้ละเท่าไหร่ยังไม่รู้นะอันนี้คือโจทย์เขาถามนะครับแต่ว่าอันนี้คือราคารถทั้งหมดใช่ไหมสีแดงเส้นสีแดงคือราคารถทั้งหมดเส้นนี้นะครับเส้นสีแดงคือราคารถทั้งหมดเรามีเงินอยู่เท่านี้ซึ่งมันยังไม่ทั้งหมดนะครับมันยังไม่ทั้งหมดของราคารถอาจจะประมาณสักครึ่งหรืออาจจะมากกว่านั้นไม่รู้แหละแต่ว่ามันน้อยกว่าแน่นอนแล้วที่เหลือเนี่ยที่เหลือแล้วเติมเต็มที่เหลือเนี่ยถ้าหามาได้ครบเนี่ยถ้าเกิดเราได้จากตรงนี้ถึงตรงนี้นะเนี่ยมันจะได้เท่ากับราคารถถูกไหมนะครับไอ้ตรงหายไปเนี่ยเขาถามว่าไอ้ตรงเนี้ยเท่าไหร่เธอว่าข้อนี้ครับจะหาสีน้ำเงินนี้ยังไงหายังไงเอ่ยเอาอะไรตั้งครับนะแน่นอนเนาะเพราะถ้าอยากรู้ตรงนี้นะครับอยากรู้ตรงนี้ส่วนที่หายไปตรงนี้ก็เอาตรงเนี้ยนะครับ 1,500,000 มาลบกับตรงนี้มาลบตรงนี้ออกไปลบเส้นนี้ออกไปลบเส้นเขียวออกไปลบเส้นเขียวออกไปมันก็จะเหลือแค่ตรงนี้ซึ่งเป็นเส้นสีน้ำเงินเห็นไหมเนี่ยจากทั้งหมด 1,500,000 เส้นสีแดงเธอดูนะเส้นสีแดงเนี่ยคือ 1,500,000 นะครับเนี่ยตรงนี้คือ 1,500,000 ครูเอาเส้นสีเขียวออกตรงนี้สีเขียวแล้วมันก็จะเหลือตรงนี้ไงเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้จะใช้ลบ บางคนอาจจะงงครูอธิบายเยินเยอะ ครูอธิบายเผื่อคนที่เขาไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เนาะ ลบกับ 768,000 แบบนี้นะครับ แล้วได้เท่ากับ อันนี้คือประโยคสัญลักษณ์เนาะ แบบที่เราเขียนกันทั่วไปเลยประโยคสัญลักษณ์นะครับ ดังนั้น ก็เอาตรงนี้แหละ ไอ้ตรงที่เขาถามเนาะมาเขียน ต้องหาเงินเพิ่ม ครูจะไม่เฉลยนะ เธอสังเกตตรงนี้ เขาบอกว่ามีรูปเครื่องคิดเลขตรงนี้ แล้วให้เช็คถูก แต่ no ครับ ครูนัทไม่ให้ใช้ ใช้สมองเธอนี่แหละนะครับ มันไม่ได้ยากเกินป.4 ละเนาะ ลบเลขง่ายๆนะครับ ถึงมันจะเป็นหลักล้านก็เถอะ แต่ว่ามันก็ไม่ยากเกินความสามารถพวกเธอนะครับ แค่ลบเลขเนาะ ต้องหาเงินเพิ่ม ครูจะไม่เฉลยนะ ไปหามาเนาะ หน่วยอย่าลืมหน่วยด้วย หน่วยเป็นอะไรครับ บืด หน่วยเป็นบืดไหม หน่วยเป็นตำลึง หน่วยเป็นตัว no หน่วยเป็นบาทครับ เนาะ แล้วตรงนี้ตอบเป็นเลขอะไร ใครตอบได้ ยกมือ ไม่ใช่ครูอัดคลิปโทษโทษโทษ มันกั้ง มันกั้ง รู้จักมันกั้งไหม มันจะคล้ายๆกุ้งนะครับ อยู่ในทะเลเหมือนกัน แฮ่ นะครับ หน่วยก็เป็นบาทเหมือนกันเนาะ อันนี้ตอบเป็นเลขไทยนะครับ ไม่ใช่ครูบอกอ่ะ ครูบอกตอบเป็นเลขไทยนี่ไงครับ ผมเขียนเลขไทยมาละ มาเงกเนอะ เขียนเลขไทยก็คือคำตอบเนาะ ที่เขียนเป็นเลขไทยนะครับ อย่าบอกนะว่าไม่รู้ว่าเลขไทยเขียนยังไง หยอกหยอก ข้อ2ข้อ2ข้อ2ให้อะไรมาบ้าง อ่างเก็บน้ำมีน้ำอยู่โอเค เขียนก่อน อันที่1ค่อยเป็นสีแดงแล้วกัน อ่างเก็บน้ำมีน้ำครูจะยังไม่ขีดเส้นนะ เพราะครูยังไม่รู้เลยว่าอันไหนเยอะที่สุดเนาะ อันที่2ให้อะไรอีก มีน้ำไหลลงอ่าง อันที่3เขาถามอะไรครับ เก็บน้ำทั้งหมด คราวนี้ดูนะ 3อันนี้ถือว่าอันไหนมากที่สุดอะ ระหว่างในอ่างที่มีน้ำอยู่ กับน้ำที่ไหลลงอ่าง กับน้ำอะที่มีทั้งหมดหลังจากน้ำไหลลงอ่างแล้วอะแน่นอนครับ น้ำทั้งหมดอยู่ละ มันก็บอกอยู่ว่าทั้งหมดเนาะ คราวนี้อันนี้กับอันนี้ ไม่ว่าอันไหนมากกว่าอยู่แล้วล่ะแต่ถ้าน้อยกว่าอ่างเก็บน้ำทั้งหมดอ่ะ เรามาพิจารณาแบบนี้ มีอ่างเก็บน้ำน้อยกว่าอยู่ละ เท่าไหร่ไม่รู้แหละขีดไว้ก่อนเนาะแต่ว่าเขียนให้มันแค่น้อยกว่าตัวที่มากที่สุดก็พอ คราวนี้ น้ำไหลลงอ่างแสดงว่ามันมีน้ำอยู่แล้วอ่ะไหลลงไปเพิ่มเนาะไหลลงไปเพิ่มก็ต้องเพิ่มจากไอ้ที่มีอยู่แล้วแหละ จนไปถึงเก็บทั้งหมดเนี่ย พอมันไหลเสร็จเราก็จะรู้ว่าเก็บทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ถูกไหม คราวนี้มาดู ที่มีน้ำอยู่เนี่ย12 ล้านเนาะ แล้วก็ที่ไหลลงเพิ่มนะครับ6,850,000คราวนี้มาดูเธอว่า เขาถามตรงสีน้ำเงินเนาะเธอว่าต้องทำอะไรกับ2เส้นนี้ นะครับถึงจะได้สีน้ำเงินออกมาเอามาทำอะไรกันครับ ไม่บอก ใครตอบได้ ยกอะไรล่ะสอนอัดคลิป เนาะ2 ข้อนะครับ ข้อ3ข้อ4ลองไปทำเองดูนะครับลองไปทำเองดูคราวนี้มาดูตรงนี้ ตรงนี้จะยากกว่าเพื่อนนิดนึง เธอดูนะ คุณจะเริ่มจากตรงนี้ อันนี้ต้องใช้พื้นที่นิดหน่อย พี่มีเงิน เริ่มจากพี่มีเงินก่อนอันที่2น้องมีเงินมากกว่าพี่ มันไม่ได้บอกว่าน้องมีเงินเท่าไหร่นะแต่มีมากกว่าพี่เนี่ย มันบอกว่าน้อง มีเงิน มากกว่า พี่ พี่ กับ โอ้ยครูลืมครูเขียนสีเดียวกันหมดเลยเดี๋ยวงงอีกอะ เอาใหม่เอาใหม่ ใครเลย น้องมีเงิน มากกว่า พี่ โอเค อันที่3พี่ กับ น้อง มี เงิน ทั้งหมดรวมกันครูเขียนว่ารวมกันพอละ โอเค เธอว่า3อันนี้อันไหนมากที่สุดแน่นอนครับพี่กับน้องมีเงินรวมกันอยู่ละ ครูขีดอย่างนี้ โอ้เส้นมันสั้นไปเดี๋ยวมันจะวาดยากเนาะ ยาวหน่อยยาวๆนิดนึง โอเคถึงนี้เลยนะครับ คราวนี้มาดูนะครูเริ่มจากพี่มีเงินก่อนเขียนไปเท่าไหร่ก็ได้ขอให้น้อยกว่าเส้นที่มากที่สุดพอละ น้องมีเงินมากกว่าพี่ ครูเขียนอย่างนี้ คำตอบครูเขียนอย่างนี้อ่ะถูกไหม ไม่ถูก ไม่ถูกเพราะอะไรรู้ไหม เพราะเธอดูเส้นเขียวดีๆนะเขาบอกว่าน้องมีเงินมากกว่าพี่ นะครับมันไม่ได้บอกว่าน้องมีเงินนะ น้องมีเงินมากกว่าพี่แสดงว่าถ้าเกิดเธอเอา2เส้นนี้นะครับ2เส้นนี้ที่ครูวงกลมนะครับมาบวกกันเนี่ย เธอจะได้2เงินของพี่กับน้องรวมกันหรือยัง ยังนะ ถ้าเธอเอาเงินเอาเงินของพี่เนี่ยบวกกับน้องมีเงินมากกว่าพี่ถ้าเธอเอา2เส้นเนี่ยนะครับมาบวกกัน เธอจะได้เงินของน้องครับ เพราะฉะนั้น ยังไม่ใช่คำตอบนะเธอจะต้องเขียนอย่างนี้ อ่ะยังไงดีนะ ย้อนก่อน ย้อนแบบนี้เสียเวลาเดี๋ยวนะ ครูลบนี่เลย ครูบอกแล้วว่าเขียนแบบนี้ผิดนะครับ ต้องเขียนแบบนี้ครับเดี๋ยวครูจะขีดใหม่ เนาะ ขีดแบบนี้ครับ เพราะอะไรอ่ะแล้วตรงนี้ส่วนที่หายไปไปตรงไหน เธอดูนะ จริงๆแล้วครูต้องเขียนอย่างนี้ต่างหาก ครูจะเพิ่มมาอันหนึ่ง สีส้มแล้วกัน บรรทัดก็จะไม่พออยู่ละ เงิน ของน้อง เงินของน้องเธอดูนะ อันนี้แหละนะครับอันนี้แหละ นี่แหละ เธอดูนะดูเส้นสีส้มนี้ดี เนี่ยถ้าครูเอาเส้นสีส้มมาบวกกับเส้นสีแดง โอเคมันถึงจะกลายเป็นเงินพี่กับน้องรวมกันถูกไหม นะครับแสดงว่าเธอดูนะ แล้วเงินน้องเนี่ยเราไม่มีนะเรารู้ว่าเงินพี่เนี่ยเรารู้พี่มีเงิน1,500,000โอ้พี่น้องคู่นี้เป็นเศรษฐีหรือไงเนี่ยแค่พี่ก็มีเงินล้านกว่าบาทละ โอ้แล้วน้องดันมีเงินมากกว่าพี่ด้วยนะไม่รู้ทำงานอะไรกัน มีเงินเป็นล้านอีกต่างหาก น่าจะเป็นเศรษฐีเนาะ คราวนี้เธอดู คราวนี้เรามีอันไหนบ้างเราไม่มีเส้นไหนบ้างเราไม่มีเส้นนี้ ถูกไหมแล้วก็ไม่มีเส้น นี้ด้วยที่เป็นคำตอบของเรา แล้วโจทย์เขาถามอะไรโจทย์เขาถามสีน้ำเงินนะแต่เราไม่มีสีส้มไงเพราะสีน้ำเงินมันได้จากสีแดงบวกสีส้ม นะครับเพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์เธอต้องเขียนอยู่ในรูปแบบนี้ครับเธอดูดีนะ เอาเงินของพี่นะครับเงินของพี่ บวกด้วยเงินของน้องครับ แบบนี้ อันเนี้ย ในวงเล็บสีน้ำเงินนะ บวกกันเสร็จแล้วมันจะยังไม่ใช่เงินทั้งหมดนะครับ เป็นเงินของน้องเนี่ย ในวงเล็บทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นเงินของน้องนะ แล้วครูต้องเอามาบวกกับเงินของพี่ด้วย เห็นไหมเงินของพี่คือเนี่ย บวกอีกรอบหนึ่งเห็นไหมแสดงว่าเราจะต้องบวก1.5 ล้านเนี่ยตั้งสองรอบเลยนะ นี่เห็นไหมเลขเดียวกันเลยเนาะเห็นไหมนี่เขาถึงบอกเลยคณิตคิดท้าทายเนาะแต่ว่าบางคนนี่ไม่เห็นท้าทายเลย ดูโจทย์แป๊บเดียวก็รู้นะครับเห็นไหมต้องบวกกัน 2 รอบด้วยกันข้อนี้เนาะอ่ะโอเคนะครับสำหรับป .4 อันนี้ก็สอนซ่อมเนาะสำหรับหน้า 3637 นะครับ แล้วก็ทำมาส่งให้เรียบร้อยเนาะเหมือนครูจะเห็นแวบๆนะเหมือนครูจะเห็นแวบๆว่ามีคนทำมาส่งแล้วนะครูก็ไม่รู้ว่าทำได้เองจริง ๆ หรือว่าไปดูเฉลยมาเนาะแต่ก็ถ้าส่งงานก็มีคะแนนนะครับเหมือนเดิมนะครับ ก็หยุด 5 วันนะครับ ก็เป็นไปได้ก็ไม่จำเป็นเนาะถ้าไม่จำเป็นก็อย่าออกไปไหน แต่ว่าครูรู้ว่ายังไงก็ต้องออกเนาะเพราะอย่างน้อยก็ต้องไปหากับข้าวไปซื้อกับข้าวอะไรกินเนาะแต่ว่าป้องกันตัวเองด้วยนะครับ ป้องกันตัวเองด้วยโรงเรียนเราก็ยังไม่มีวี่แววจะเปิดเนาะเราก็ต้องปรับตัวให้ได้เรียนนี้ไปก่อนอส่งงานเหมือนเดิมนะครับไลน์ส่วนตัวหรือเฟซส่วนตัวเนาะโอเคเนาะสำหรับป .4 นะครับ วันนี้สอนซ่อมเสริมนะครับ ที่ครูไม่ได้สอนไปนะวันนี้ก็สวัสดีครับ